อ่า
สวัสดีครับพบกับผม Devil Flame วันนี้ผมก็กลับมาเล่น Dead Space สามเหมือนเดิมเหมือนเคย พบกับมากับใครเนี่ย
Mew Devil เหมือนเดิมครับผม
เอาละครับมาต่อกันจาก part ที่แล้วกันเลย
ผมเข้มนะบอกให้ ผมโหดเลยด้วยบอก
มาสักเข้ม
มาเริ่มครับ
เริ่มเลย
เฮ้ย พิมพ์ผิดไปตัว P A I N T มันปริ้น มาครับผม กระทืบแม่งโมโห
ไม่ได้จะคราฟของ
ไปครับ
<laughs> ของมัน
มามา
เดี๋ยวก่อน กระสุนมีสิบแปด ได้ยามาหนึ่งอัน
แล้วเครียด ไป ไม่รู้เหมือนกัน
เอามาทางนี้เหรอ
ไปไป ทางไหนเนี่ยมั่วเปล่า
ก็ไม่รู้สินะไม่เคยเล่น
อ้าว ทำไมนายพูดอย่างนั้น
ก็เราไม่เคยเล่นนี่นอ เรามาเล่นครั้งแรก
เดี๋ยวฮ่อฮ่อฮ่อเดี๋ยวปืนยิงแม่งเลย
เป็น player สองไม่มี ไม่มีไอ้คำแนะนำให้เด้อ
จริงเลย
อ่า
มันก็ไม่มีเหมือนกันเฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไร
เราก็ไม่รู้
มันคือเพื่อนนายเองอะนะเฮ้ย นั่นไง
ลงเร็วๆดิอ้าว
โมโห โมโห ไอ้สัส เอา
เปิดประตูเฮ้ยลิฟต์อย่าค้างไม่นะเออเปิดมาเปิดมาโอ้โหปืนพังปืนพัง
เฮ้ย มาแล้ว
อ่ะเปิดละ รู้สึกห้องไม่เหมือนเดิม
อุ้ย แปลกไปเฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่มันตัวอะไร
ยิงพังไหม
ตัวอะไรไม่รู้เหมือนกัน
ยิงตรงนั้นเปล่า
มันจะพังไหมเนี่ย
นู่นน่ะ ไอ้ตรงนั้นน่ะ ที่มันพองๆอ่ะ
ตรงนั้นเหรอ
กูไม่รู้ ในตรงเนี้ยแหละ
ไม่น่าใช่นะ
ไปเถอะ
หรือว่าไอ้นี่เปล่าวะ
อย่าไปสนใจมัน เออ
แมงหยังบะ
แต่ กูขอโทษ มันมาแล้ว
โอ้
เอ้ย ยังไม่เสร็จเลย
โอ้ อ้อ โอ้ยโอ้โห ไม่ผมไม่ถามเรื่องสุขภาพกันสักคำ อืม ปืนไม่แรงใช่ไหม
ใช่ อุ๊ย
ปืนปืน
เออ
เออปืนนี้ครั้งเดียวพัง
ใจปืนกลดีกว่าเยอะ
มีตัวอะไรมาไหมไม่มีตัวอะไรมา
แล้วไอ้เครื่องนั้นมันต้องเปิดให้เสร็จไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปเปิด
หมุนให้หมด
ไออันเมื่อกี้ยังหมุนไม่หมดเลย พลังจิตพลังจิตมันมาอีกแล้ว ไหนวะ
โอ้ยตัวอะไรวะ
โอ้ย
โอ้ย
เออ
อ้า
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรเอ้า
เออ อืม
วิหลังหลัง
หลังหลังใครหลังใคร
หลังตัวเอง ไอสัตว์ ลาดเปลี่ยนกระสุนอยู่โอ้ยโอ้ย
ล้ม ลืมดูเลือดลืมดูเลือด
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เกิดขึ้น
โอ้ ตาย
อ้าว
โอ้โห
<laughs> เราทราบไปหน่อย
มันคืออะไรกันนี่
ว่าอันนี้เอา <laughs> เราก็ไม่รู้
เราอยากเปลี่ยนปืนใหม่แล้วไหน ปืนเราทำไมกากจุง เอามาอีสัตว์มาใหม่ เอ้า อยู่นิ่งๆเฮ้อ อ่าต่อต่อวิ่งวิ่ง
อ่า ตายไปแล้วหนึ่งที่
วิ่งวิ่ง
ต่อไปคือที่ที่สอง
เอา ตืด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  โตมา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 
มามามึงขึ้นมามึงขึ้นมา
โอ้โหป๊อตขึ้นมาเลย
ไม่มา
อุ้ย เอา ข้างข้างข้าง โอ้โหโหด
เออแล้วหาใช้พลัง
กระทืบกระทืบ กระทืบกระทืบ
หาใช้พลังทำไมสองครั้งวะเนี่ย
เราก็ไม่รู้กับนายเหมือนกัน
มันเปลืองพลังงานมาก
เราใช้ Energy Star ไม่ใช่เหรอนาย เฮ้ยนั่นมันตัวอะไร
ทดสอบปืน ฮะ
ตายแล้วมั้ง
ตายยังวะไม่ตาย
มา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 
โอ้โห
อุ้ยตัวอะไรฟะ
โอ้โห
เอ้า
กระสุนปืนทำไมอาชาร์จอย่างนี้วะ เออก็ไม่จบ ไม่จบฮะไม่จบเหรอ
ไม่จบใช่ปะ เอ้าลูกหมด อุ้ยกูจบแล้วกูจบแล้ว เออ
มารีบหมุนให้มันจบดีกว่า ไม่งั้นเราจบจริงแน่
แน่นอน ตูมเรียบร้อยไหมครับ
โอ้แม็กสุดท้ายแล้วด้วย
วิเมื่อกี้ลูกกระสุน
ไอ้ตรงนี้เกี่ยวไหมเนี่ยไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แสดงว่าเราต้องออกมาทางนี้
ไม่รู้อ่ะ
อืม ไอ้ห้องสุญญากาศอีกแล้ว
โอ้ รอเราด้วย มันไม่มีสไลด์ลงบันได
ก็อยากอยากให้มีนะ
มันจะเท่ขึ้น อย่างกับบอยแบนด์
เฮ้ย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 โอ้ยอย่าเพิ่งมา โอ้โห
มันให้กด C เพื่อเดินช้า
ไม่ใช่เธอจะช้าให้ไอเนี่ยหมุนช้า
ๆอ๋อกูรู้ละ กูโง่ตั้งนานกูขอโทษ
โอ้โห เกือบโดนปั่นตาย โอ้โห
อุ้ยมันไวแล้ว อ้าว
ตายยัง
ยัง มึงแช่งกูจังเลยเนาะ
ตายยังเขียด
เอาเอามั่ง ชูอุ้ย
ระหว่างนี้เราก็ไปโดของ
อ้าว
Waiting waiting รอ
รอ partner จ้ะ อ่าอยู่ไหนว่าเสียงกระทืบอยู่แถวๆนี้ ไปโดของเหรอ เฮ้ย Leader block my partner
อ่ะ โอเคได้ละ
เศร้าจัง
โอ้โหโอ้โหมามึงมาไม่กูอันตัวเลยอือหือ
ไหนอะอยู่ไหนอะ
เออเออโอ้โหอีกตัวนึงละอีกตัวนึงอือหือ
โอ้โหโอ้โห ไหน
ไปแล้วไอ้ตัวนั้นเล่นไปแล้ว
<laughs>
โอ้โหเล่นเล่นซะตกใจเลย
เฮ้ยนี่มันกล่องกระทืบได้ไหมเนี่ย กระทืบไม่ได้ว่ะช่างเถอะ อดโมโหเลยเฮ้ย
มันยิงยังไงวะไอ
อะไร
ไออันนี้ล็อกนี่หว่า
ล็อกเหรอ
อันนี้คืออะไร
มันต้องไปสองคนไม่ใช่เหรอ
อันนี้อะไรวะ
นั่นแหละ กูก็ไม่รู้ กด E ทั้งคู่นะ จืดจืดเอ้า
มันคืออะไร
มันให้เราเลื่อนไปตามจุดที่มันต้องกำหนดโดยไม่ชนข้างๆลง แล้วก็คลิก
อ๋อแบบนี้ อ๋อ อ๋อ
โอ้
ทำไมกดไม่ติด
โอ้ เรียบร้อย
ถ้าเล่นคนเดียวจะขนาดไหนวะเนี่ย
คนเดียวมันต้องไม่มีอย่างงี้
ลิฟต์ใช่ไหม มันคือลิฟต์ใช่ไหม
อินบล็อกเก็ตลิฟอ่ะ อุ้ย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 
เฮ้ยเสียงเออไม่มีไม่มี
ปิดประตู
ไม่ใช่เล่นมาตั้งนานลืมเปิดไมค์เออถ้าลืมเปิดไมค์แล้วจะคุยกันยังไง
ก็นั่นน่ะสิ นายก็พูดอะไรมาได้ แสบตาจุง ไปก่อนเลยครับผม
ออกมาเจอผีมันตบให้หัวแตก
เวอร์คัดซีนมาก่อน
อ่า มาแล้วครับซีน
เฮ้ยมันตัวอะไร
มีการเดินสะดุด โอ้พระเจ้า
โอ้ เขาสะกดไว้ว่า ช้ำเขียวคมเช้าช้ำขาวคมค่ำ
ชาวฟาดฟัดฟัดชาวฟาดฟัดฟัด
พูดเหี้ยอะไรครับผม
โอ้
อลิสได้ยินเปล่า
เหมือนมันจะเหม่อ
What is it? What's going
มึงทำอะไร
Nothing. Everything's fine. Everything's fine.
Nothing Nothing every file everything
The Admiral
เอ อะไรวะ
making a
ค้นหา
Eric admin เออ ad
แอดมงแอดมินเดี๋ยวก็
Some sort of alien
กุญแจอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวกูใช้พลังจิตกันเจนสัมผัสได้ มันใกล้จะถึงแล้ว
ผมสามารถสัมผัสได้ว่าแถวนี้มีพลังงานบางอย่าง
มันเย็นมาก โอ้
Turn it off. She wrote that over and over again like a mantra.
สุดยอด
โอเค
โอ้
Is exactly what we've been looking for.
ชิบหายละ
แสงมันช่างแสบตา
ปรับแสงต่ำกว่านี้ได้ไหมกูแสบตาแล้วเนี่ย หน้ามึงเหี้ยจังเลยเนี่ย
<laughs> เสียงใครวะ
เกมนี้ เกมนี้เขาไม่เน้นหน้าตาไม่รู้เหรอ เอามึงพูดแหละ
นั่นโลกโลกในดวงจันทร์อ้าวไม่รู้
ไปไป
เจ้าสิ่งนี้มันคืออะไร แต่เราก็ไม่รู้เราโดหมด อะไรลิส
ผัว
อะไรวะ
นู่นไปนู่น ทำอะไรน่ะ
Turn it off it say กดแท็บ
อ่า
Turn it off in my head เออช่างมาเถอะ หายไปไหนวะ
มามาเร็วเร็ว ปิดลิฟต์ด้วย
กระสุนเหลือห้า
เปลี่ยนกระสุนก่อน
สิ่งที่เอาไว้ครับมีสภาพมีสครับเมเตอร์ หนึ่งเจ็ดเจ็ด
เดี๋ยว
ไอ ของหายากว่ะ
นะเปิดตารางคิริโตะ
ได้เหล็กมาแล้ว
จูบโอ้ยดูยาก ดิฟเปิดแววแววแวว
ลิฟต์เปิดแล้วเราต้องเดินอย่างระมัดระวังโอ้ยเสียง
ดูของแป๊บ กระสุนเหลือสิบเจ็ด โอ้ขอโทษ ไปไหน
เล่นเสียงซะน่ากลัว ไปทางไหนวะ
ทางนั้นถูกแล้ว เนี่ยเลี้ยวซ้ายนี่
เก็บของ
เฮ้ยได้อะไรมาไม่รู้อ๋อไฟ
ลาพิโบ
เอาไว้ใส่ในไอเทม ใส่ในปืนของเราเอง
ทางนี้เหรอ
ตาย
ไอ้ทางนี้มัน
อย่ามาว่าวนะกูมัว อุ้ยแสบตา
เออว่ะทางนี้
อย่าหืออย่าหือ ถูกอ่ะ แพ้ไอ้ยะ
ก็
แม่น
ตัว บี มันตัว บีมันเรียกให้
อู้อู้ อู้อู้อู้
อะไร โหโห
อู้อู้
มึงอ้าวเฮ้ยคิว
อะไรวะเนี่ย
คิว
อะไรเนี่ยฮะ
เออคิวเหรอมึงคิวเหรอเอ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 าตายยังวะ
เอ้า อุ้ยสะดุ้งหมด
กระ กระทืบสมันเลยลืม
อุ้ยเกือบตายอุ้ยเอาละ
มึงมึงยังไม่จบอ่ะยังไม่จบ
อุ้ย อย่าลุกอย่าลุกนอนไปเลยสัตว์
นอนไปอย่าตื่นขึ้นมา
แม่งทำกูตกใจเหรอ
รู้สึกเล่นไปเล่นมาแล้วไม่ตกใจ
จริงได้
ตัวบีอยู่นู่น
ตรงนี้แหละกูแม่งโดนตีกูโดนตีแค้น
เออยังไม่สะใจ
ไปก่อนดิ
เออ กูไปก่อนกูจะได้เจอก่อนใช่ไหม
ใช่ ทางไหนอ๋อตรงไป มา
โอ้โห ประตูนี่มัน
ใช่เลย
ไอห้องคราฟนี่หว่า ห้องคราฟไม่น่าจะมีอะไรนะ มีดีกว่ามีคน
มีคนไง แป๊บครับก่อน ไม่สนใจละ บ่นไป
กูไม่สนใจ ไฟเดอะอะไรไม่รู้
แน่ ได้
แน่
ไอเทมมาแผ่นชิปธาตุไฟ
ไอเทม
อัปเกรดอ่ะ
ธาตุไฟอ่ะ
อ่า ได้เลทไฟมาอันหนึ่ง ไอยามาแล้วครับ
อัปเกรดด้านบน
We'll get the shuttle first and decide what to do with it.
ดูกันอาวุธของฮาด้านบนด้านล่างไหนแรงวะด้านล่างเบาด้านบนแรง
เอาเธอจ้าคอเปลี่ยนดีกว่ามั้งเหมือนจะไม่แรง
ต้าคอไหนวะ
เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนกัน เธอจ้าคอที่มันยิงเป็นคลื่นมันก็ที่กูยิงอ่ะที่มันต้มปิวไปอ่ะ
อ๋อ
แรงปะ เออมันแรงอยู่แต่มันช้าไม่ใช่หรอก
อันนี้ก็ ช้าแรงช้าแรงแรงช้า
เออ ช้าแต่แรงเข้าใจปะล่ะ
อืม
แต่ก็เอาปืนกลไปใส่เลย <laughs>
โอเคอัปเกรดอัปเกรดแล้วเธอลาดเธออะไรไม่รู้คอ
เธอจ้าอ้าวกด อี ซี ทำไม เทง
ฮะ
ทำอะไร
หลุด
อ้าว
ออกมาอยู่ข้างนอก
เข้ามาเข้ามา
เข้าเข้าไปไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้หลุด
โอ้ ชิดแล้ว ทำไงเนี่ย
จะ